สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เขยหล่าก็เข้าครัว ย่างปีกเป็ดพี่น้อง ย่างปีกเป็ด กินข้าวแลงมื้อนี้ ถ้าลุ้นว่าสิมีจักเมนู มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ย่างปีกเป็ด อาหารแลงเฮา ใหม่ๆแหน่จักหน่อย อากาศก็มื้อนี้ถือว่าพอดีอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ฮ้อนปานใด ก็บ่หนาว อากาศพอดีเลย เหมาะกับการกินย่างปีกเป็ดขนาดเลย มาเด้อ แต่กี้บ่
รุ่นพ่อกระดวยสามหำพู้นแหละ
สิลงแล้วบ่ไก่
ลงก่อน วันนี้สิไปเยี่ยง
โอ้ย ก็เพื่อจะกินข้าวก็สิลงไปสู่
โอ้ย เพื่อสิก่อมนอน
เออ เพื่อสิก่อมนอนบ่ วานนี้ก็ฮ้องหมออยู่ สงสัยลูกยังบ่นอนบ่
นอนเดิก นอนเดิก
เดี๋ยวนี้นะป้า
ว้าย ตัวมันสิหลับ
โอ้
มื้อนี้แฮงนอนเว็นเป็น 3-4 ชั่วโมง
ป๊าดโธ่ ได้สิได้ไปอยู่บ่คันนี้ไก่
บ่ได้มีคนลงเสียไฟบ่
เอา ช่างเขาเจ้ายังบ่ได้เมือบ่ ยังบ่ได้เมือติ
ช่างเพิ่นเมือบ่
คือเห็นป้าลงไป
บ่ เอา บ่เอาบ่ปีกไก่นี่ฮะ
เอาให้หลานดู ปีกเป็ด ไปเลย
เอื้อย เอื้อย
หยังลูก
มันถืกเลข
บีนะ บีดูสิยังมันทำจังเลย
มา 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 พ่อบีให้มา ไป ฮอด
ยังฮอดลูก ยังฮอด
คือว่า
สินอนเลย
สินอนแล้ว เอาคือออกมาซะ
ป้าของหอมมันก็งัวไปแล้ว
เออ ตอนน่ะบอกกำลังสินอนนะ พอดีป้าเข้าไปปลุก
อยากไม่รู้เลย มันปากคืน
กินบ่ 14 ปีกพอบ่ ถืกคนละสามสี่คนนะ สิถืกคนละสองพี่น้อง อีกสองคนนะถืกคนละสาม
นั่นน่ะไก่เนี่ย เซ่อ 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 เฮ้ย เฮ้ย สิเข้าในแล้ว
<laughs> โอ้ย โหดเนาะ มันเกิน ไก่ก็สิต้องนอนอยู่ใน สิเข้ากล้องนำพ่ออยู่นี่
บ่
บ่เข้าบ่
เจ้าอย่าเยื่องบ่เฮ้ย
เอาบ่บ่ได้ไปบ่ซะ
เอาไปเจ้าสิลงไปนอนถามบ่
จักแล้วบ่ฮู้ ป้าคือถามว่า พ่อบ่ไก่บ่ได้ไปเยื้องบ่ ไปอยู่ว่าซั่นป้าข้อยก็เลยว่าไปป้าชวนทางหมอ ลุงบอกว่า เอื้อยลงไปนอนเด้อ มีหยังจังลงไปนอนเฝ้า
นี่
เอาเข้ามาแล้วบ่ มาแต่ใดน่ะ
ก็จะไปซื้อของนี่
เออ
หาจิบเสร็จ เป็น2 ก็200 กว่าบาท
สาวเอื้อยก็เลยบอกว่าคุณอา วันนี้ไปคนเดียวนะว่าซั่น ไปนอนในไสบัดนี้รถไถก็อยู่เทิง
ครับลุง
เปียกบ่จักโอ้ยลูก จะว่ารถไถเปียกบ่จัก
สาธุ
นะ
สาธุ
เว้าเรื่องนอนฮ้านก็บ่ได้นอนหลายคืนแล้วพี่น้อง 4-5 คืน กลับไปบัดนี้เพราะว่า อากาศร้อนซ้ำสิยุง จะยังชงไม่รู้เลย ตุ่มตำตุ่มตำ
เป็นนอกออกมาเขาจะออกน้ำ
ไปไปเข้านอนไปสีหูสีตาเลยนะ
ไปไปไปเขาขอนอนไป
ไปเยื้องมาจังอันนั้นก็ได้ซะเว้ยลงไปนอนถา สิเป็นหยังตอนหัวแลง
ไปลูก มาเบิ่งไก่เลย
ไป เบิ่งไก่ อามบ่เคยเห็นไก่บ่ลูกฮะ บ่มี
ใส่หยังใส่ไป
ใส่แต่มะนาว เพราะว่าหมากเล่นหมดแล้ว
ไม่ควรจะใส่กระเทียม
นี่แหละโคกนี้โลด
คือคงใหญ่แท้
เอาแล้วแต่เทใส่โลด อย่ามันนั่นเหล็กนั่นนะโคกเหล็กนะข่อยก็เลยตีข่อยว่าสิตำใส่โคกใหญ่
อันนี้ก็
เอาโลดเอาโลดแนวใดก็ได้ เอาสิรอดสิรอด
ใส่ส้มมะขามใส่ส้มมะ
แล้วแต่เจ้าโลดแล้วแต่มักเลย
ม่วง มะขามก็เบิด
ข่อยนั่นมันบ่ได้ยากกินได้หมด
เอาเบิดแล้วแซ่บใส่ส้มมะขามก็แซ่บ
เอาโลด
แต่ว่ามันหมดแล้วค่ะ
มะขามก็หมด
จำเบิดนี้อยู่วางไว้ใส่
บ่หมดดอก มันสิกินหมดบ่ เอาออกมาซื่อๆเอาออกมาหลายๆไว้ สาวเอื้อยเพิ่นสิตำมะถั่วพี่น้อง
สวัสดียามแลงเด้อค่ะพ่อพี่น้อง
เฮ็ดกินคือเก่า กินแล้วก็พากันลงไปนอนอยู่ฮ้านสงสัยสอง
ตลาด
อาหลานอาวหลาน
เอาล่ะ
สงสัยสองอาวหลานพี่น้องเอ้ยแต่ว่า จากยามใดแล้วเขยหล่าสิลง พอมีทางสิไปอยู่คันสิได้ไปเด้ ยังบ่ฮู้แต่ว่าลงนะลงแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าตอนใด
สิลงไป
ให้ชาวเอื้อยลงไปก่อน
กินข้าวแล้วแล้วสิลง
เออกินข้าวแล้วพุ่นแหล้วสร้างเขาเจ้ายังบ่ได้เมื่อแม่นบ่
แม่น
ยังบ่ทันแล้ว
สิฮุบเสื่อสาดอาสนะ
ข่อยก็มาพุ่นแหล้วสิฮุบ สามรอบสี่รอบรู้จักแล้วสิหมด ยังบ่ฮู้หม้องนอนอยู่เอารถไถเลยลงไป ก็เจ้าก็หานอนแถวนั้นแหละบ่อยากเอาลง
โอ้
นอนแถวดินแถวหยังไปเลย
แถวดินมันอันตรายเด้อ
นั่นแหละคันแม่นเปอยู่ทางพี้คือเนาะ นอนในเป
เอาเปเด้ลงไปผูก
บ่เปตัวนั่นน่ะ
นี่เปในกกหัว
ไปผูกในไสบัดนี้
ผูกในอันหลังร้านเด้อ้าว
มันบ่หักทับเฮาบ่
สิลัก
โอ้ยเพิ่นสะแก้อีกเปอันนี้ก็มันมัดดีกะเนาะ ขับรถไถเลยลงไปตอกๆๆๆคันนอนในดินมันอันตรายเนาะย้านสัตว์มีพิษ หลายอย่าง
มึงเรียกเสียกระป๋องจะเก็บกี่เปิ้
แม่นแต่ตอนหนาวๆน่ะเห็นขี้เข็บอันนี้ร้อนๆร้อนๆนี่ขี้เข็บบ่มีดอกมีแต่ยุง ยุงน่าสิหลายขนาด
พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่หนาวมื้อนี้เพราะว่าร้อน
เออคืนนี้น่ะหนาว มื้อนี้ผัดร้อน อากาศน่ะ
พอกินอยู่แล้วเนาะ
โอ้ พอหั้นแหละ คาบเดียวหนึ่งจักยันเผลอๆบ่หมดซ้ำนะ
ตำบ่แซ่บก็บ่เบิดเด้พี่น้องเอ้ยซื้อตำบ่แซ่บบ่ได้กิน
อากาศร้อนแซ่บๆ
เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ ก็สิบ่ ก็สิแค่เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ
ไผก็คือกันนั่นแหละ บ่แม่น
บ่มีพรสวรรค์ด้านนี้
พรสวรรค์ด้านใด
พรสวรรค์ด้านอัน
ด้านใด
ด้านเคี้ยวอย่างเดียว
<laughs> ทางพรสวรรค์ก็โอ้ยอันนั้นก็ต้องใช้พรแสวงนำใด
อันนั้นใส่พรแสวงหลายกว่าพี่น้องเอ้ย
เออ สวรรค์น้อยเดียวสวรรค์ประมาณ 10% แสวง 90
อาหารก็แสวงอย่างเดียว
ใส่พรแสวงหลาย
อันนี้ก็ คันแบบเฮ็ดกินเราเองเนาะเราก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดเค็มจางจั่งใด
นี่
กิน
กินได้หมดเนาะ
กินพออยู่ได้นะพี่น้องกินพออิ่มแล้วก็ จบ คันเฮ็ดผู้อื่นกินน่ะขี้แคะ บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดเดะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่แซ่บ
ยามมันบ่ถูกปากเนาะหลายคนกินเนาะ
แม่น
คันเรากินเองนะคือว่า แนวใดก็ได้เจ้าของเฮ็ดเด้
มาเลาะจ้ำแจ๊บแล้วก็พอ
โอ้ กาจับเลย
เฮ็ดแนวใดก็บ่แซ่บเฮ็ดแนวใดก็บ่แซ่บฝีมือบ่จักรสชาติความแซ่บอันนี้เฮ็ดเองอะนะ
มัวแต่เว้ากาจับ กาจับ
พอแล้วปลาแดกเถอะ
อยู่ในนะ
เดี๋ยวสะก่อนสินำบ่วะ
แล้วแต่มักจีกก็จีก มักแนวใดก็ได้
แล้วแล้วสิไปปรุงเลย
ปรุงรส แล้วแล้วพี่น้องโอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องเหลือตอนเดียวพี่น้อง นี่พี่น้องกับข้าวเรา เรียบร้อยแล้วย่างปีกเป็ด คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง
เพลงบ้านน้องแพรกระดังสนั่นหวั่นไหวมาก
ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อเพลงเขาเจ้าลอยมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี